ไฮ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไม่นอนเหรอ
ใกล้ใกล้จะนอนแล้วค่ะ รอลุงจีมาหาอยู่
อ๋อ
เหมือนรู้เลยเนี่ย
โอ้ย แป๊บเดียวพอ
เอารอบเดียว โอ้โห หนูอยากจะบอกว่ายูหนูไม่มีค่ะยูหนูหลับหมดเลย
ให้เข้ามาทักทายสนุกสนุก
ใช่หนูกำลังหาจังหวะอยู่เลยแต่คิดว่าน่าจะกินมาม่าเสร็จก่อนแล้วค่อยกด
อ๋อ กินโชว์ซะงั้น
ใช่กินโชว์เลยหนูน่ะ เอาไม่เป็นไรหนูวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
มันต้องคนนี้ เออ
ดูนะดู
ดูมาม่าด้วยดู จ้า เอวมาเอวมา
นี้ของแท้
อ่า
ปวดเอวแล้วลุงจีแกล้งหนู เฮ้ย
เจอน้องซีเป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะทำความรู้จักได้ขั้นหนึ่ง เพราะว่าน้องเพิ่งไลฟ์ได้แค่ ประมาณ2-3 วันเอง
ครับ
ค่ะ พี่อยากเงียบดิหนูไปต่อไปได้แล้วเนี่ย หนู อยากมาดวลกับพี่บี้อ่ะหาคนดวลให้หน่อยได้ไหมคะ
ร่อนน่ะเหรอ
ใช่หนูอยากเจอสาวๆห้องพี่หนูแอบเข้ามาดูน่ะ
มีอยู่แล้ว
ขอบคุณใจส้มครับ พี่กันสวัสดีนะคะ
โอเค เจ้ากี้กินข้าวให้อร่อย
ไม่มีข้าวมีแต่มาม่าบ๊ายบาย
บายจ้า
เอาเลยลุงไปกินข้าวต่อ